สวัสดียามเย็นพี่น้อง วันนี้ เข้าป่า เข้าป่าหาอะไร เข้าป่าหาฟืน <laughs> ช่วงนี้ประหยัด เจอโควิดบ่มีรายได้ไม่ใช้แก๊สเลยค่ะ ถึงเติมไว้ก็ไม่ค่อยใช้ ใช้แบบฉุกเฉินจริงๆ คือจะใช้เตาฟืนเตาถ่านชอบ แต่ฟืนตัวนี้ก็ตัดไว้ตั้งนานแล้วค่ะ ตัดไว้ตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้มีเวลามาขนเลย พอดีวันนี้บ่มีตลาด ช่วงว่าง แดดลมลมตก ก็มาหาตัดฟืนมาขนฟืน นี่นะคะ ฟืนตัวนี้เราตัดไว้ตั้งนานแล้วค่ะ นี่ ประหยัดได้หลาย ประหยัดได้หลายเลย ฟ้าก็กำลังร้อง ฝนก็กำลังสิตก ก็จะรีบขนฟืนกลับบ้านกันเด้อจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวได้รถเข็นหนึ่งเลย นี่ก็ใช้เป็นเดือนสองเดือนได้ค่ะ นี่ประหยัดไปได้อีกนาน เนี่ยก็จะรีบมัดกลับบ้าน นี่ได้รถเข็นหนึ่ง ใช้ไปอีกเป็นเดือนสองเดือนเลยเด้อพี่น้อง อยู่ประหยัดต้องใช้อันนี้ อยู่บ้านนอกก็สบายไปอีกแบบหนึ่ง ทุนค่าใช้จ่ายทุ่นแรงไปได้หลาย